สวัสดีค่ะอยู่กับเราช่องพลายทองเพชรค่ะ วันนี้ น้องทองเพชรมาเล่น กับพี่ดาวเสร็จ มาเล่นกับน้องมิ่งมงคลเลยค่ะ เอาละมาเลยแล้วมาเล่นกับน้องเลยแล้วทองเพชร
ครับพักเหนื่อยก่อน
ทองเพชรพักเหนื่อยแล้วจ้าทองเพชร
น้องนะครับ
เหนื่อยแล้วน้องทองเพชรไปเล่นกับพี่ พี่ ดาวมงคลจ้า
ตาพริกทำไมเนาะคุณตาพริก ตาพริกกำลังให้
อ๋อมื้อนี้คุณตาพริกกำลังอันอาบน้ำให้น้องอัน มิ่งมงคลจ้าเบิ่งจ้าโอ้ น้องมิ่งมงคลกำลังสิกินน้ำจ้าเพิ่นกินกะสยางเป็นแล้วจ้าคืออัน พี่ทองเพชรเลยจ้าพี่ทองเพชรก็กินนมอย่างเดียวเลยจ้าเบิ่งจ้า เบิ่งจ้ากินนมโอ้ยดูดนมเมื่อยแห้งแล้วจ้า ดูดนมโอ้ยกินยัง นี่เลยจ้าเบิ่งจ้า เอาไปใส่ เอาคือเอาเข่าโคก
กำลังฝึกใส่ใส่ใส่ของคอครับใส่ปลอกคอ
ลุงพริกเดินไปลุงพริก เดินไป นู่นแหละเดินออกไปข้างนอก ฮะ เอากระทับทิมอยู่เหรอ
ครับยังไม่กล้านะครับยังไม่กล้าโอ้ยหนู
เมืองน้องทองเพชรเมืองอันพี่ทองเพชรจ้าโอ้ย เมืองจ้า
ครับทองเพชรทองเพชรอยากอยากไปเล่นกับน้องมิ่งมงคลนะครับแต่อันนี้ครับผมแต่ถ้าแม่ทับทิมเข้าไปได้อยู่นะครับโอ้เขาก็อยากเล่นเหมือนกันนะครับ
บักลามื้อนี้คือบ่ไปเล่นมื้อนี้ คือไปไปเล่นกับน้อง
ครับผม
เมื่อยแห้งแล้วจ้า โอ้น้องทองเพชรเมื่อยแห้งแล้วพี่ทองเพชรเมื่อยแล้วไปเบิ่งอันน้องมิ่งมงคลเลยจ้า เบิ่งจ้า น้องมิ่งมงคลกำลังเล่นนั่นโอ้ยอยู่ใต้ท้องแม่อย่างเดียวเลยจ้า เบิ่งเพิ่นสิกินนมจ้า เบิ่งจ้าโอ้ กินนมแล้วไปย่างไปปะ ฮะ โอ้น้องมีบุคคลบ่กล้าไปเลยจ้าคุณแม่หางดีบ่กล้าเอาลูกไปจ้าเพราะว่าตาพริกขอยย่านย่านตื่นจ้าเพราะว่าแม่หางดีตื่นเร็วจ้า เลยบ่กล้าเอาไปจ้า แต่ว่าน้องทองเพชรย่างแต่น้อยเลยจ้าย่างไปรับเด็กน้อยนักเรียนจ้า เบิ่งจ้าโอ้ยคุณตาพี่โอ้ย น้องมีบุคคลจ้า เพิ่นดึงสายยางอย่างเดียวเลยจ้า โอ้แม่หางดีขอกินแล้วจ้า ใส่เลย เบิ่งจ้าโอ้ ปืด น้องมีมงคลแม่กำลังเล่นเต็มที่เลยจ้าเบิ่งจ้า กินบักนัดได้น้ำบ่ลูก กินสับปะรดได้บ่ บักลากินได้บ่นั่น เบิ่งจ้าโอ้ ของคอแล้วจ้าโอ้ย เบิ่งของคอเบิ่งจ้า คันแห้งจ้านะ น้องมีมงคลจ้า เพิ่นคันเพิ่นถูอย่างเดียวเลยจ้า ถูถูถูอย่างเดียวเลยจ้าน้องมีมงคลจ้า
ป่าดังครับ
บ่แล่นเลยคุ้มดีอะโพด
ต่างมันกำลังไอ้ เออ มันแบบว่าหมายถึงมันไอ้มันบด
แม่น
ชิ้นที่หน้าลูกแม่ห้องกะโมมาหาเลย
เบิ่งน้องมีมงคลจ้าโอ้ ไปย่างย่าง
คุณครับเขาเขาเฮ็ดเฮ็ดหยังกันแตกสุดๆอยู่พุ่นครับลองไปเมืองเมืองครับคุณแม่
จ้า
โอ้ยทองเพชรสิได้อยากเล่นเล่นกับเขาบ่น้อนี่เขาจะแกล้งเขาบ่น้อ
เดี๋ยวสิไปเบิ่งก่อนจ้าเพราะว่าเขา เขาคือเสียงดังแฮงแท
ไป้เมืองใกล้
นี่ สิย่างอันแม่ลำไยสิไปเบิ่งก่อนจ้าเพราะว่าเสียงดังแฮงจ้า ย่างไปเรื่อยๆเลยจ้า โอ้มาเบิ่งกันก่อนนะแม่ลำไยสิไปเบิ่งแล้วจ้าเพราะว่าเขาเป็นหยังกันจ้า โอ้เขาเตะบอลจ้า เบิ่งจ้า โอ้สาวอุ้มบุญกับอัน โอ้พลอยทองก็มีปีใหม่ก็มีจ้าดาวมงคลเป็นคนจะอันจับโกจ้า เบิ่งจ้า พี่ดาวมงคลก็ยืนอยู่พุ่นจ้านั่น โอ้เพิ่นกำลังสิเตะบอลจ้า พี่พลอยทองกำลังสิเตะบอลไปจ้าจ้า โอ้ปีใหม่บ่อยากเตะเลยจ้า โอ้ พี่ดาวมงคลถือลูกบอลอย่างเดียวเลยจ้าบ่เตะบอลเลยจ้าถืออย่างเดียวเลยสิเตะบ่เตะจ้า เบิ่งจ้า โอ้พี่ดาวกำลังเตะจ้าพี่พลอยทองเพิ่นกันยืนงงอย่างเดียวเลยจ้าบ่บ่ไปอันแล่นไปเตะบอลจ้า โอ้พี่พลอยทองถือบอลไปแล้วจ้าอุ้มบอลไปแล้ว โอ้พี่พลอยทองยกล้อ ยกขาขึ้นจ้าเพราะว่าเตะบอลอย่างเดียวเลยจ้า โอ้พี่ดาวก็ถือบอลมาแล่นมาอย่างเดียวเลยจ้า ไผน้อสิเตะเข้าโกน้อโอ้พี่ดาวมงคลเตะออกแล้วจ้า โอ้ให้พี่เอ็มร้อยเป็นคนนั่นเจ็บลูกบอลจ้า เบิ่งจ้า โอ้ให้พี่อัน เอ็มร้อยเป็นคนเก็บลูกบอลจ้าพี่เอ็มร้อยบ่เก็บลูกบอลเลยจ้า เพราะให้ปีใหม่แล่นไปเก็บบอลจ้า โอ้พี่ปีใหม่บ่เตะบอลเลยจ้า พี่พลอยทองเตะบอลไปแล้วจ้าโอ้ อุ้มหมุนสิเตะบอลบ่น้ออุ้มบอลแล้วจ้า อุ้มไปแล้วจ้าอุ้มไปแล้ว เตะแล้วจ้าโอ้หมุนอุบไปเลยอยู่ตรงกลางจ้าโอ้พี่พลอยทองไปแล้วจ้าไปแล้ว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 จ้าไปแล้วจ้า อุ้มบอลไปเตะแล้วจ้าโอ้ย องครักษ์ก็มีจ้าพูนองครักษ์ขาวดำก็มีจ้ามันนี่จ้า เบิ่งอันพี่หมูดาวจ้าเพิ่นบ่บ่ได้เตะบอลเพิ่นคานเตะอย่างเดียวเลยจ้าพี่หมูดาวจ้า เบิ่งจ้าโอ้ยพี่หมูดาว อยากเตะบอลแฮงจ้าบ่ได้เตะ เบิ่งหมูดาวจ้าโอ้พี่ดาวมงคลเพิ่นคานมาอย่างเดียวเลยจ้า โอ้ พี่น้องอุ้ม อุ้มบุญทัดดอกไม้สีชมพูสาวสวยในหมู่บ้านตะกลางจ้า อ้าวพี่หมูดาวมาแล้วจ้าโอ้ยคานมาแล้วจ้า อ้าวพี่หมูดาวมาแล้วจ้าคานมาแล้วจ้าคานมาแล้วจ้าโอ้ยเบิ่งน้องดาวจ้า <laughs> อยากเตะบอลให้จ้าย่างลากขามาเลยจ้านี่
โอ้ลูกตาเตะบ่แม่นเด้อพ่ออูจีโค้งแล้วเนี่ย
อ้าวเข้าประตูแล้วจ้า โอ้เข้าประตูแล้วสองศูนย์แล้วจ้า เฝ้าปีใหม่ปีใหม่เป็นคนเตะจ้า เบิ่งจ้าโอ้ปีใหม่เตะไปแล้วจ้าโอ้ยเฉียดกู ให้อันพี่พ่อยไปจับกูอยู่พุ่นจาน โอ้ให้ พี่ดาวมงคลเป็นคนนำเตะจ้า เพิ่นกำลังสิเตะจ้านี่ บ่เลิ่นว่าทันหูเลย พี่ดาวมงคลสิไปเตะบอลแล้ว เอ้าเช็ดโกแล้วจ้า คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องพลายทองเพชรด้วยค่ะ และ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ